ครับมาดู กบเข้าไง หรือกบจำศีล นะครับ ช่วงฤดูหนาวก็จะจำศีล ในการปรับ ตัวให้เข้ากับธรรมชาติ นะครับ ในช่วงนี้ก็จะ งด อาหาร จำศีลอยู่ในรูนะครับ ดูสิ ว่าจะตัวใหญ่เปล่า นะครับ นี่คือไงนะครับ หลังจากที่ เลี้ยงมา 4-5 เดือน ปล่อยให้เข้าไงตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นตัวไหมครับ โอ้ตาลัด บอกไงเลยตาลัดเอ้ย ไงเลย โอ้นี่ครับ นี่ครับ